student welcome to my english class with teacher b u n g d u n how are you today i am very happy อยากรู้ใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะคุณเล็กอยากจะให้นักเรียนไปดูวิดีโอ in on under i'm going to have a picnic where is my hat Under the chair. Under. Where are my glasses? They are on the desk. On. Where is my jacket? It's in the closet. In. Where are my socks? They are behind the ball. Behind. Where is my bag? It's in front of the computer. In front of. Where is my sketchbook? It's between the dolls. Between, where are my colored pencils? They are beside the book. Beside, I found everything. Let's go have our picnic. Review Behind beside between in in front of on under วันนี้นะคะเราจะมา preposition อีก1รอบนะ preposition Preposition นะคะก็คือคำที่ใช้บอกตำแหน่งว่าสิ่งของคนหรือว่าสัตว์อยู่ที่ไหนน,นะคะอ่ะมาดูคำศัพท์ที่เราควรรู้กันเลยค่ะคำที่หนึ่ง on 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 คืออยู่ข้างบนนะคะนักเรียนดูรูปภาพนะคะ a r a t cheese a r a t is on the cheese a r a t is on the cheese แร t เนี่ยอยู่ข้างบนหนูตัวนี้ค่ะอยู่ข้างบนชีสนั่นเองค่ะทำต่อไปนะคะ under under a rat mushroom a rat mushroom a rat is under the mushroom a rat is under the mushroom หนูตัวนี้อยู่ใต้เห็ดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ in in a r a t a cup a r a t a cup a r a t is in a cup a r a t is in a cup หนูอยู่ในถ้วยค่ะคำต่อไปนะคะ between between อันนี้ books books one two t w o books. rat a rat a rat is between two books a rat is between two books ต่อไปนะคะอ่ะ sorry อีกหนึ่งรอบนะคะหนูตัวนี้อยู่ระหวา่างหนังสือทั้งสองเล่มนั่นเองค่ะต่อไปนะคะ behind behind a rat an apple a rat an apple a rat is between uh, sorry a rat is behind the apple a rat is behind an apple ใช้ดิ apple ก็ได้หรือว่า an apple ก็ได้นะคะต่อไป in front of In front of อยู่ตรงไหนเอ่ยหนูอยู่ตรงไหนของแอปเปิลคะหนูอยู่ข้างหน้าแอปเปิลนั่นเองนะคะ a red, a red apple, a red apple, a red is in front of the apple, a red is in front of the apple. สำหรับงานที่นักเรียนจะต้องรับผิดชอบวันนี้ก็คือใบงานตอบคำถาม Where is it นะคะก็คือเขาจะมีคำถามให้อย่างเช่นข้อหนึ่งบุร็กทำให้เป็นตัวอย่างแล้วนะคะเขาถามว่า Where is the boy นักเรียนมาดูรูปภาพตรงนี้นะคะ Where is the boy เขาถามถึงใครคะเขาถามถึง the boy นั่นเองนี่คือ the boy นักเรียนก็นำคำที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้มาเติมให้ตรงกับคำถามที่เขาถามนะคะเช่น Where is the boy He is on the l u c k นี่คือลักนะคะก็คือพผมตรงนี้เขาอยู่บนพรมนี้นั่นเองค่ะใครที่ทำงานเสร็จแล้วนะคะส่งให้คุเล็กตรวจในรายส่วนตัวได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ see y เซ a ยเกน Goodbye